ไม่ถอยกว่าเดิมดีกว่าเดิม
ค่ะ ก็อยู่นี่ก็ไม่ได้ถอยอ่ะตั้งแต่อาจารย์ช่วยมาไม่งั้นฉันก็แย่อยู่แล้ว
ไม่เนี่ย เดี๋ยว ดีขึ้นไปอีก
ค่ะ
เพราะทุกครั้งโดยปกติแล้วทุกครั้งที่ลูกศิษย์เชิญอาจารย์ก็จะให้ ไม่เชิญไม่ให้ เพราะว่า
เราก็ไม่เคยกล้าขออาจารย์
เราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไง ไม่เห็น
ใช่
แล้วก็ถ้าไม่ได้เจอเนี่ยเราไม่รู้สไตล์เขาอะ
ใช่ค่ะ
ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขด้วยฮวงจุ้ย ผู้ที่มีความสม่ำเสมอ มักจะเจออุปสรรคน้อยกว่าผู้ที่ไม่ค่อยติดตาม และไม่ปฏิบัติทำฮวงจุ้ยให้แข็งแกร่ง
ซิมเหลียงเลี้ยง
เออเลี้ยง
แต่ทีนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าปีหน้าส่ง
เจอชงหนักเลยอาจารย์ถึงห่วงมาก
ปีนี้ก็ชงอยู่แล้ว
เลย
โอ้
ไม่น่าจะถูกหวยไม่ถูกหวยสักทีลูกน้องถูกทุกงวด
หมูกับเสือยังไม่รู้ตัวอีก
ไม่เกี่ยว
เอาหนึ่งเอาหมู
เราเป็นแก๊งเดียวกันนะ
นั่นมันซาห้าหลักห้าหมีอาจารย์แต่
อะ
หมูกับเสือก็หลักห้าหมีเลย
มันไม่หลักพระอะไรหรอกมันปีชงอ่ะ
มันปีชงเสืองูหมูลิงปีเนี้ย เจอเยอะเสืองูหมูลิงปีนี้จะชง
เนี่ยเจอแบบอุตลุดเลย ดีหน้ากระต่ายไก่อีก
อืม
ก็นั่นไง
เรียงกันเลย
ลูกชายก็เถาะโอ้ไม่มีตัวช่วยเลย
มีก็ทำสกี
ก็ถึงจะให้อาจารย์ช่วย
ลิงด้วย โอ้โหกระต่ายกระต่ายไก่ลิง
ไม่มี มีหมาอีก ลิงไก่หมาเลยค่ะ
แล้วกลับมาชินไหม
เหนื่อยมา40 ปี
อะไรนะฮะ
กลับมาแล้วชินไหม
ยังไม่ได้กลับมายังอยู่คอนโดอยู่
ยังไม่ได้กลับเลยครับยังไม่ได้กลับ
คือย้ายเคล็ดลงมาแล้ว
ดูท่าจะชินไหม
อ๋อกลับไปนอนต่อ
คง
ไม่เหมือนแล้วอ่ะ
ไม่ชินนะเพราะว่าบรรยากาศมันไม่เหมือนกันคือทุกเช้าเราขึ้นมาเราได้บรรยากาศบริสุทธิ์น้ำก็สวยอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันเจอแต่เหล็ก
ใช่
เจอแต่ฝุ่น
เจอแต่ฝุ่น
จะทำยังไงได้อ่ะมันมาจุดนี้แล้วอ่ะ
อาจารย์พูดคุยด้วย แต่ว่า
พยายามแก้แล้วอ่ะ
หวงเฉียน
ช่วงนี้เสียหายคือโรงงานอ่ะโรงงานลวดที่เราขายอยู่เนี่ยปกติถ้าผู้จัดการคนเก่าอยู่อ่ะก็เพิ่งออกเมื่อเดือนกรกฎาคม
ทำไม อ่า
คนนี้ก็ช่วยเรามาตั้ง40 ปีแล้วที่เราทำให้เราค้าขายแล้วมีเงินมากๆเนี่ย
อ่า อ่า
ทีนี้เขาออกแล้ว แล้วโรงงานนี้อ่ะน้ำท่วมตอนปี50 56 หรือ
54 54
อืม
54โรงงานก็ท่วมตั้งครึ่งเมตร
อืม
เอ๊ะ3 เมตรอะเนาะ3 เมตรอะไม่ครึ่งเมตรครึ่งโรงงานอะท่วมหมดเลยเสียหายหมดเป็นเจ้าของอินเดียเป็นมหาชนโรงงานนี้ใหญ่มากเลยคือลวดเขาเนี่ยคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย
เครื่องจักรมันเสียหาย
อืม
ทีนี้เครื่องจักรเขาโดนน้ำปั๊บพักหลังนี้ก็ลวนแต่ว่าค้าขายยังขายดีอยู่พอหลังจาก โควิดเมื่อ2 ปีเนี่ย ก็ยังดีอยู่แต่เพิ่งยังไม่ดีตอนปีนี้ ปีนี้ดอกหมดมันเหล็กที่ไหนก็ลงต่ำหมดไม่ใช่เพราะจะไม่มึงไม่ใช่เขาที่เดียวแต่ที่อื่นก็ลงหมด
ช่วงนี้ ลูกค้าเขาหลุดเพราะว่า
อืม
ลูกค้าเขาหลุดหมดเลย
ของเตอร์จีนเนี่ยเข้ามาตี
อืม
ทั้งแผงเลยโดนหมดแล้วของเขา จีนนี่เล่นตามตลาดเขาบอก
เมื่อก่อนมีเขาคนเดียวในประเทศไทย
สู้ไม่ได้ตอนนี้สู้
เราเลยโชคดีไม่มีใครสามารถขายได้มีเราขายได้อยู่คนเดียว
อืม
เลยเหนื่อยเลย
เหนื่อย
ก็เลยเนี่ย สินค้าก็ต้องตุนเงินก็ต้องจ่าย ตอนนี้เหล็กก็ลงราคา ภาวะข้างนอกแย่
เออ สากีท้องมังกร
ครับ
ก็ยังไม่ได้168กันเลยวะ
ยังเลย
ยัง ยังครับ เขาขาดไทหยางคือสุด
อืม ครัวนี่ คิดของปีไหนอ่ะ
ค่ะอาจารย์คือเขามีครัวนอกอยู่แล้วตอน
ครัวนอกอยู่แล้ว
นั่นสิ
นี้ก็เลยใช้ครัวนอก
คิด คิดครัวพูดถึงอ่ะ
ไม่ได้ส่งที่ครัวเหรอคะ
อืม
ก็ใช้แค่ที่ข้างนอก
ใช้คิดปกติครับ ไม่ได้ตั้ง
ใช้แบ่งที่ข้างใน
ไม่ได้ตั้ง
ประจำ
ไม่ได้ตั้งไอ้นี่ค่ะ
ทิศ
แบ่งคิดเฉยๆครับ
อาจารย์ ให้ทราบที่ว่าจะใช้ที่ไหนเฉยๆค่ะ
จะดูครัวด้วย
แต่ลูกค้าดีนะอาจารย์
อ่ะ
ลูกค้าพวกนี้มีเงินเยอะ
เดี๋ยว
นี่เผื่อไว้ครับ
เอาให้เงินมาง่ายๆก่อน
ใช่ค่ะเยอะตรงนี้
สัญญาก่อน
ทำยังไงคะ
ก็เดี๋ยว พอปังปั๊บ ปังปั๊บ อืม คือมันจะปังปังจริงๆนะ
ค่ะ
อืม คนหนึ่งไปทำแพ้อย่าง
ค่ะ
เอาใครก็ได้
ค่ะ เอาลูกก็ได้
แต่ ให้สบายใจก่อน อืม
สบายใจหมายความว่า
เอาก็ให้
เงินเข้าก่อนไง
มีความพร้อม
ทำให้แล้วแบบสบายๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีเหลือมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วพี่ก็ขนเพิ่ม
นะ คือตัวที่จะต้องเก็บอ่ะ
ค่ะ
เพื่อมันจะได้แบบ อาจารย์ไม่ต้องมาเครียดอีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะคนหนึ่งใครก็ได้จะเอาลูกก็ได้ใครก็ได้ จะเป็น168
ให้เฮียไปทำต่อ
นะแล้วเสร็จแล้ว อีกคนหนึ่งเข้า
ตู้ห้องฮ่าฮ่าฮ่า
ตู้ทองคำ อืม ทีนี้ก็
เข้าตู้นี้ต้องสวดมนต์ไหม
ครบแล้ว ไม่ต้
ไม่ต้องมีให้ลูกชาย
องอะไรเลย
อันนี้ให้ลูกชาย
มันจะได้4ชุดอ่ะ
ค่ะ
มันจะได้ซานปัน3ชุดแล้วก็ได้พวกโลกซิ่ว1ชุดไง
ใช่ค่ะ
อืม แต่จะทำให้
แต่ตั้งใจทำอยู่แล้วอ่ะค่ะ
ก็จะทำเดี๋ยวมันไม่ทันเวลา
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันจะไม่มีของ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เวลาเนี้ยลูกศิษย์มาจากต่างประเทศบินกันมาบินกันมานี่ถ้าเบื่อ
มากันเยอะเลย
เกิดนับลูกศิษย์ต่างประเทศเข้าไปเนี่ยคนในประเทศเนี่ย
หมดพอดี หมดเลย
ไม่เหลือ
ใช่
ต่างประเทศเขาลำบากกว่าแต่เวลาเขาดีขึ้นมาแล้วเนี่ย ศิษย์ต่างประเทศที่แปลกนะว่าทำดีขึ้นมามันคิดทำฮวงจุ้ยต่อทั้งนั้นเลยนะ
ต้นทุนก็ไม่มี ทำอะไรได้เขาก็ทำ
เขาไม่โอเอโอเอแบบลูกศิษย์ในไทยนะ ลูกศิษย์ในไทยนี่โอเอโอเอต่างประเทศนี่พอดีขึ้นปั๊บสิ่งแรกที่จะทำเนี่ยเขาคิดเลยว่า
ก็ต่อเลย
แชร์ที
เขาต้องมีต้นทุน เขาไม่มานั่งแบบเฮ้ยต้องไปซื้อบ้านต้องไปนู่นไปนี่เขาไม่ เพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาเห็นผลกันนะสังคมมันแคบไงเขาติดต่อกันเล่ากันฟัง เขาก็ทำก่อนพอทำปั๊บก็ขึ้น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 
เตาอั้งโล่สองเตานี่คือต้องใช้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พี่ต้องทำทุกคน
แล้วไอ้นี่ไอ้เตาที่สามเตานั่นก็อย่าไปยุ่งมัน
ยกเลิกเลย
เอาออกเลยใช่ไหมฮะอ๋ออย่างนั้นก็
ออกเลยพี่
เป็นเตารองก็ตามใจ
เอาออกก็ได้ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
เอาออกก็ดี
เอาออกครับ
เอาออกเลยมันจะไม่เป็นห้าเตามันดูแล้วตลก
เอาก็ต้องมีสามมาอยู่นะหรือเป็นสองตอนนี้
สองพอตามอาจารย์
วิชานี้ไม่เกี่ยวกับ
ไม่
เขาไม่เกี่ยว
สองเลย
เป็นวิชาเฉพาะ
กับเรา
วิชานี้ไม่เกี่ยวกับหัว
เกี่ยวกับอาจารย์ สอน
อยากพลิกชีวิตก็ต้องรู้จักเปลี่ยนเตาใหม่ที่
ใช่ใช่
อั้งโล่นี่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงอะไรฮะเป็นถ่านหรือว่าเป็น
ถ่านนะถ่าน
การ
อย่างเดียว
ผ่านไม้
ถ่านแบบไร้ควันก็ได้
เรามีถ่านอยู่แล้วเรามีทุกอย่างอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้กล้าใช้
แต่ต้องบีบให้ถูกนะ
ค่ะค่ะตามที่อาจารย์บอก ปากเตาค่ะ
ไม่ใช้พร้อมกันก็ได้เกิด ใช้น้อยสมมุติใช้น้อยวันหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ทำสักหนหนึ่งหรือที่เดียวไม่ต้องจุดสองเตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดเตาเดียวก็ได้แต่สับกัน
สลับกัน
ค่ะ
เอ๊ยยังไงดีวะเนี่ย นอนนอนนอน มันก็ต้องนอนข้างล่างแหละ
ใช่นอนข้างล่าง
ก็นั่นสิ ก็ติดยาแหละทำเฉพาะในห้องนั้น
แล้วกินข้าวอาจารย์ย้ายไปอยู่ใกล้ครัวค่ะ NP
ได้กินหกก็ได้ แต่หกฟ้าดิน
ให้นั่งฟ้าดินสลับกันเลยนะคะ
ของผู้หญิงนั่งสี่ ผู้ชายนั่งหก ในตำแหน่งหก นอนแปด จริงๆบ้านนี้ถ้าเผื่อมันไม่ได้ติดว่าอยู่ในโรงงานนะ
เข้าประตูใหม่ออก
อยู่ร่วมกันในโรงงานเนี่ย
บอกให้เราเมื่อกี้พี่นั่นน่าจะได้ยิน
มันก็จะราบรื่นในระดับหนึ่งแต่ว่ามันหันตะแคงข้างมันก็เลย เบาไป มันไม่ได้เต็มเพราะประตูเบี่ยงประตูเอียง
ที่นี่ฝุ่นเยอะหนูอยู่แล้วเหนื่อยอ่ะ ต้องคอยทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา
ตกลงได้ตำแหน่งนอนกินครัว ก็ที่นี่มี ทำไอ้ แก้คนบ้านดาว
เจ็ดอาถรรพ์มันทำได้เหรอ
อืมแล้วต้องทำ
อาถรรพ์การงานด้วยสิ
ทุกอย่าง
ใช่แต่ต้อง mark ให้ถูกนะ สำคัญ mark ตำแหน่งแต่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันก็ไม่มีปัญหา
แล้วไทจีตรงนี้มีปัญหา
ฮะ
ไทจี
ทำไม
ไอ้ที่เป็นเสาครับ
มันไม่ดีเลย
เอาแต่พี่ทำไงล่ะ
แกแล้ว
พี่ก็ต้องอยู่นะ
เรียกต่อเกินมากขนาด
ไม่อยู่ไม่ได้เลย
จะให้อาจารย์แก้
นี้แล้ว
แก้อะไรล่ะ
แล้วก็ทำไป
วางเพชรอย่างเดียว
แก้เอาเสาออกเลย
นั่นน่ะขยับนิดนึง
เออก็ยัง
มันไม่ได้เคลื่อน อ่ะเดี๋ยวให้วิชาเดี๋ยวให้วิชาพิเศษขอให้อาจารย์ไปออกแบบก่อน
ค่ะอาจารย์
แล้วเดี๋ยวส่งให้
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
เอาแค่นี้
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ อาจารย์ช่วย
ไม่ถอยกว่าเดิมดีกว่าเดิม
ค่ะ ก็อยู่นี่ก็ไม่ได้ถอยอ่ะตั้งแต่อาจารย์ช่วยมาไม่งั้นฉันก็แย่อยู่แล้ว
ไม่เนี่ยเดี๋ยว ดีขึ้นไปอีก
ค่ะ
เพราะทุกครั้งโดยปกติแล้วทุกครั้งที่ลูกศิษย์เชิญอาจารย์ก็จะให้ ไม่เชิญไม่ให้ เพราะว่า
เราก็ไม่เคยกล้าขออาจารย์
เราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไง
อืมใช่
ไม่เห็น แล้วก็ถ้าไม่ได้เจอเนี่ยเราไม่รู้สไตล์เขาอะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก๊อปปี้ไม่ได้ต้นทุนมันไม่เหมือนกันแต่
ใช่ค่ะ
ทุกครั้งที่สังเกตไหมแทบจะทุกบ้านเลยนะ อาจารย์ก็ให้ก้าวหน้าขึ้นไปขึ้นไป บางคนมาต่อว่าหาว่าอาจารย์ไม่ดูแลโห
ใครพี่เขาบอก
เยอะ
อ๋อ
บอกอาจารย์ไม่ดูแล ตอนหลังก็ต้องมาขอโทษ
นี่ประตูสวรรค์นะทำไมใช้เป็น น้ำเงินแดงมาคู่กันนะอาจารย์ เป็นน้ำไฟ
อ๋อ
เรื่องเราหรือเปล่า
รุ่งเรืองเนี่ย
มันเป็น
อะไร
คาบเกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน
เป็นการคาบเกี่ยวกันให้เกิดความรุ่งเรืองโดยที่ไปตัวประตูเองเนี่ยมีพลัง มากขึ้น น้ำต่อไฟ ถ้าสมดุลมันก็จะกลายเป็นเหมือนไอน้ำ ที่ขับเคลื่อน อันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังแต่จริงๆแล้วมันมีส่วนลึกซึ้ง
ใช้เฉพาะ บ้านดาวเบิร์น
ไม่จริงๆจะใช้ได้ทั่วไปแต่ว่ามันจะมี องค์ประกอบอื่นที่ว่าเวลาใช้แล้วเราควรจะทำอะไรภายในเพื่อที่จะเป็นการรับ ของพวกนี้มันจะมีมาเป็นแนวทาง เวลาที่จะใช้ เหมือนอย่างเนี้ย ใช้วิชาเตาเป็นหลักที่ต้องไปเอาเตาก่อน ก็มันก็จะเป็นวิชาของพวกที่เซินเจิ้น เพราะว่าที่นั่นสมัยก่อนเนี่ยมา 30-40 ปีก่อนมันยากจนอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้เจริญแบบนี้ แล้วห้องก็เล็กๆแล้วก็ยังเป็นบ้านแบบบ้านดิน ล้อม
ใช่
เพราะนั้น ที่เขามีก็คือเตา อย่างอื่นเขาไม่มี
อ๋อใช่ใช่สมัยก่อนใช้แต่เตาอย่างเดียว
อืม
อืม
ขนาดห้องนั้นอยู่กันตั้ง10
มี
กว่าคนอัดกันอยู่ในบ้านหลังเดียว
นั่นแหละนั่นแหละเพราะนั้นก็ต้องทำที่เตานั่นแหละ ก็เหมือนวิชาเตาที่เราไปทำให้วัดที่
สาทร
เออ
ครับเชิญ
ฉะเชิงเทรา
เออ
ที่อาจารย์
วัดลงเจอ่ะ
ใช่
เตานี่ต้อง มีลักษณะพิเศษยังไงไหมฮะต้องเป็น แบบไหนลักษณะใหญ่กว้างใหญ่ยังไง
ไม่อันนี้
ไม่จำเป็นไม่ต้องจำเป็น
ไม่ถึงกับแบบนั้นแต่ว่าอย่างที่วัดลงเจนี่ที่เงินเข้าไปร้อยร้อยล้าน ก็ คือมันจะต้องเป็นรูปแบบเตาโบราณ ต้องปั้นเอา จริงๆแล้วเวลาที่จะทำมันจะต้องมีฤกษ์ยามดินที่จะใช้
อืม
ถ้าเป็นดินที่ดีได้มันก็จะยิ่งดี ต้องไปหาที่มีพลังฮวงจุ้ย
เตาโบราณก็ต้องฝังลงไปในแท่นเลยนะฮะหรือมีแท่นเรียบร้อยเลย
ไม่ใช่ เขาปั้นขึ้นมา
เออเป็น
เป็นโดม
เขาปั้นขึ้นมาเลย
เออเป็นโดมเป็นแท่นเลย
ก็ใช่ไง
อืม
คือเตาใหญ่อะ
อืม
เวลาหุงข้าวทีกินเป็นร้อยคน
เออเออ
อ่า
แต่ในห้องครัวเราไม่จำเป็นต้องทำ
โอ้ไม่ถึงก็ไม่ต้องไงเออ
รูปลักษณ์ก็แค่เอาเตาอั้งโล่มาตั้งเฉยๆแค่นั้นเองนะ
เออเป็นแต่เพียงจับทิศทางให้มันถูกเท่านั้นเองพอเราใช้อังโลมันก็ดีเป็นหนึ่งแล้ว
อาจารย์จะรู้ผลตอนกี่เดือน
โอ้
7 วัน
7 วัน เดี๋ยวจะบอกอาจารย์ก่อน